ต่อแถว
เหี้ยอะไรวะ
ไปเลย
ขอเมมก่อนนะแป๊บนึง
อันนี้ไปไงอ่ะ
โอเคโอเคเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนแป๊บนึงนะแต่ล่วงอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บคุณอย่าเพิ่งให้ผมล่วงก่อนนะ
เออ มันจะเล่นเลย
อ๋อมันจะหมุนเอ้ามัน save ยังไงผมกลับมาที่เดิม
โอเค อ่ะตาคุณวิน
ผม save ปะ
โอ้ยเอาโอ้โอ้ เอาไปไป
อุ้ยเบียดเบียดเบียด
ไปคุณมาคุณแซงคุณแซงคุณแซงคิว ไปต่อหลังก่อนทีละคนทีละคน
ไปไม่ยาก
ตาคุณดิษตาคุณดิษต่อไปผมต่อไปผม
ไอ้เหี้ยตกแต่เริ่มเลย
เฮ้ยให้โอกาสคนละสองทีดีกว่าสองทีนะ อ่ะคุณวินก่อนนะสองทีสองทีมันจะได้แบบไม่ขัด
ผมรู้แล้วมา checkpoint ได้แล้วแต่ไอ้ phase สองไม่ยากว่ะ
ไม่ลืมเสียบดีลีนไอ้เหี้ย
เอา <laughs> เอาไปก่อน
ไป
มาว่ะมาว่ะอุ้ยเอามาว่ะ
phase สองไม่ยิงค้างได้ป่ะ phase สองนะใช่ป่ะ
เฮ้ยแต่คุณมาเขาแม่ง
จังหวะมันเนี่ยที่มันจะกระโดดมาตรงนี้พอดีอะ ปึ๊บ
เชี่ยแม่งไม่กระโดดเลยสัตว์
เห็นนะเห็นปะ
คุณวินให้ต่อให้ต่อต่อต่อ
โคตรยากเลยเนี่ย
เชี่ยเป๋
เออเป๋
ไปคุณดิษคุณดิษ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เอ๊ะ โดนเบียดโดนเบียด
เต้ไปก่อนเลย
ไอ้เหี้ยคุณดิษเขาตรงไหนวะ
อุ้ยเหี้ยไม่ถึงโอ้โห
แล้วคุณดิษอีกทีที่ขอดูลายอีกทีนึงคุณดิษขอคุณลาย
แรงเกิน หนึ่ง
คุณดิษอีกทีดิ
กลับไปก่อน
เอาว่ะว่ะอึบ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 หมุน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 อ้าวไม่ตกเฉย
ยืนตรงนี้ใช่ไหม
มันเหยียบตรงนั้นยังไงอ่ะ
อะไรอะอะไรวะ
โดดไปเลย โดดไปเออ
รอดละ
อ่ะคุณวินคุณวิน
มีคนรอดแล้วว่ะ
อ๋อยืนตรงนี้เหรอ
ผมขอดูก่อนนะผมข้องใจว่ะ
ไปเลยไปเลย
คุณดีดไอ้เหี้ยมึงเอ้ย
เอ้า คุณดิษขอถอยถอยถอย
คุณดีดแม่งสไลด์ไม่
อะไรวะ เอ้
มันโดดไม่ออก
ย
อ๋อคุณดิษยืนตรงนี้ใช่ไหม เอ้า
เฮ้ยอ้าว
อ้าว
อ้าวมีคนไป
เอ้า
โอ้โห
กดให้แล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้วมีคนกดให้แล้ว
โอเคเอ้ยก็ไม่เท่าไหร่อะ